นี่ก็เลยถอนเงินมาให้แล้วนะ
โอ้ย
นี่นะ
ขอบใจ
ผมตื่นเต้น เครียดนะเนี่ย ต้องเปิดรายการไหม
ไม่ต้อง
อันนี้มันคลิปจริงจัง
เออดูจริงจังเกินไม่ต้องหรอก
ปิ้วไหนมา ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเฉียงแล้ว ตอนนี้เราอยู่พัทยานะครับ วันนี้จะมา ให้เงินแม่ตามที่สัญญาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เราหลอกให้เขาออกไปข้างนอก เนี่ยไม้ไม่กลับมาจะห้าโมงละ เราหลอกว่า เออม้ามีธุระอะไรไปทำก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเฉียงจะมาเซต ที่บ้านจะมีถ่ายงาน product อันนึง แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวด้วยนะ เดี๋ยวจะถ่ายกับมาม้ากลัวมาก ไม่ได้กลัวนางไม่แต่งหน้า กลัวนางใส่ราตรีสีแดง <laughs> คือเฉียงจะใช้เงินให้แม่ห้าล้านใช่ไหม แต่ว่าเฉียงกดมาแค่ล้านเดียว เพราะว่าเฉียงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แล้วเฉียงไม่เคยจับเงินเป็นก้อนมาก่อน แต่เราเพิ่งรู้ว่าเงินหนึ่งล้านอ่ะ มันน้อยมากเลยอ่ะ มันแค่แบบเนี้ย ตอนที่พี่ธนาคารเอามาวางให้เราถามว่า แค่นี้เองเหรอครับ <laughs> แต่พอเขาให้มาแล้วเขาเดินหายไปอ่ะ นี่เหมือนกับ จะมีใครเห็นว่ากูเดินออกไปกูจะโดนตีหัวไหมอะไรเงี้ย รู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆ เพราะงั้น คิดว่าโอนดีกว่า แต่นี้มาให้หม่าม้าเห็นเป็นแบบเห็นเป็นรูปธรรม ไม่อยากคิดอะไรเลย เดี๋ยวรอหม่าม้ามาเลยละกัน และเพื่อความสมจริงเราเลย <laughs> นี่คือกล้องทุกคนคิดว่าหม่าม้าจะเห็นไหม <laughs> เราชวนพี่เอ็มผู้กำกับ Magic Seed มาเลยนะเพราะเราต้องการ
นะ
production ยิ่งใหญ่
นะคะกล้องเดียว
<laughs> แล้วพี่เอ็มก็จะหลบอยู่อย่างนี้ฮะหม่าม้าจะเห็นไหมวะ กลัวหม่าม้าเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วแบบ เฮ้ย โจร มามาแล้ว พี่หลบไปแล้ว เหมือนกูทำอะไรผิดอ่ะ <laughs> ต้องเริ่มยังไง ต้องเริ่มยังไง โอเค เป็นธรรมชาติ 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 ช้ามาก
อ้าวก็เธอบอกว่าไม่ต้องเร่ง เธอเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ก็เลยไม่ได้เร่ง
เอ๊
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายมามานั่งก่อน นี่เฉียงตัดคลิปมา ดูดู เป็นคลิปจีน อี พี สุดท้าย
พักนี้แทบจะไม่ได้คุยกันเลย
ก็ดูคลิปไง ทำไมอ่ะ
อะไร ไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็คุยกันก็ไม่กี่คำ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาถามมามะ ตอนนี้เฉียงมาอยู่นะเอ้ยไม่รู้อยู่สิงคโปร์
อ่า ช่วยวิจารณ์หน่อย
อะไร
ช่วยวิจารณ์คลิปหน่อย
คลิปเนี้ยเหรอ
อืม ดูดู
ได้ ห้าล้านไง
วันนั้นก็ขับรถกลับบ้านปกติ คือช่วงนั้นน่าจะช่วงน่าจะเดือนสิบสอง แล้วเราก็ ไม่มี passion คือ passion ของเฉียงอะคือมันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่รายปี อย่าง อันใหญ่แรกก็คือเราไปเที่ยวครึ่งปีใช่ป่ะ เราทำสำเร็จเราแบบโหยโคตรภูมิใจเลย เลขนั้นต่อมาคือศัลยกรรมแบบเปลี่ยนทั้งหน้ามันแบบเจ็บปวดมาก มันรู้สึกว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ เป็นปีที่ทรมานอะ เราก็เลยแบบ แล้วปีนี้กูจะทำอะไรดีวะ เออวันนั้นก็ขับรถกลับบ้านแล้วเราก็เปิดเพลง ก็ไปเจอ playlist ของเบเกอรี่ เออเราก็ไม่ได้ฟังนานละ ก็ฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดไปเจอเพลงนี้ก็คือส่งต่อความรัก มันเป็นเพลงที่เราชอบมากๆ ตั้งแต่เด็ก แต่แบบพอไม่ได้ฟังนาน โอ๊ยเพราะจัง ฟังอีกดีกว่า ฟังอีก ผมฟังไปสิบกว่ารอบอะประมาณรอบที่สามรอบที่สี่แล้วก็เริ่มเริ่มฟังเนื้อหา มันมีคำว่าแบบการให้มอบความรักอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็คิดต่อว่า ส่งต่อความรักส่งให้ใครดีวะ ส่งให้ตัวเอง <laughs> ส่งให้แม่ เออหรือส่งให้แม่ดี แล้วแม่กูให้อะไรดีวะ เฉียงเคยมีช่วงหนึ่งในวัยยี่สิบกว่าที่เฉียงรู้สึกว่า ชีวิตกู มีความสุขมากสบายมากเป็นชนชั้นกลางที่ไม่มี หนี้สินหรือภาระอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็เดินไปหาน้องชาย น้องชายบอกเออมีเรื่องอะไรจะบอกไง แล้วน้องก็บอกว่า หม่าม้าเป็นหนี้โดนโกงสิบกว่าล้าน
คือคือเราทำด้วยตัวเองคือเราทำเองอ่ะเรารู้สึกว่าเราพลาดก็ไม่อยากจะให้คนมารับรู้แล้วให้เขามาห่วงห่วงใยพอคนที่ที่เขามาเอาเงินเนี่ยเขาตายไปเฉียงบอกว่าเขากระทบหรือเปล่าเปล่าไม่มีอะไร ก็ยังบอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วง ก็ ก็รู้สึกทุกข์ แต่ว่าไม่รู้จะไประบายให้ใคร
คือแม่เก็บเรื่องเนี่ยไว้เป็นปีโดยที่ไม่บอกใครแม่หลุดบอกเรื่องนี้กับน้องชายน้องก็เลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็กลับไปหาแม่แล้วเราก็บอกแม่ว่าเออเฉียงรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะ วันนั้นเป็นวันที่หม่าม้าร้องไห้เยอะมากแล้วหม่าม้าก็โทษตัวเองหม่าม้าบอกว่าหม่าม้าขอโทษ ผิดหวังในตัวหม่าม้าไหม ตอนที่ฟังอ่ะนี่แบบ ทำไมแม่เราพูดอย่างนี้วะเราไม่เคยรู้สึกว่านี่คือความผิดแม่เลยอะ คือเฉียงเป็นคนที่ทะเลาะกับแม่ ทุกเรื่องแต่เฉียงคิดมาตลอดว่าถึงเราจะทะเลาะกันยังไงแต่แม่เฉียงคือแม่ที่ดีที่สุดในโลกแล้วอะเฉียงคิดเลยว่าถ้าเราตายไปอะแล้วเราเกิดใหม่อะตอนเด็กๆชอบคิดว่าแล้วกูเกิดใหม่กูจะได้แม่เดิมไหมกูจะได้คนเนี้ยไหมเพราะว่าเราไม่คิดว่าน่าจะไม่ไม่น่าจะมีแม่ที่แบบดีเท่านี้อีกแล้วอะ นั่นแหละเราบอกมาว่าไม่โกรธไม่โกรธเลย แล้วก็ ไม่มีความรู้สึกอะไรที่แบบเป็นความผิดของมาม่าทั้งนั้นแต่รู้แค่ว่าโอเคครอบครัวเราไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ถ้าเรามีหนี้สิบล้านเราจะรู้สึกยังไงวะ แล้วถ้าเราอายุเท่าแม่หกสิบแปดแล้วเรามีหนี้แบบสิบล้านอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไงเขาน่าจะคงรู้สึกหนักมากๆแล้วถ้าเขาไม่มีหนี้นี้แล้วล่ะ เขาจะรู้สึกเบาไหม ถ้า แม่เราแบบตายไปอ่ะโดยที่หนี้นี้ยังอยู่ ก่อนตายเขาจะรู้สึกว่า มันมันจะเป็น มันจะทำให้เขาแบบไม่มีความสุขไหม แล้วก็มีเสียงแบบ เออหรือกูใช้หนี้ให้แม่ดีวะ แล้วก็รู้สึกตกใจกับความคิดตัวเองมากว่าเฮ้ยเชี่ยมันดูเป็นความ มันดูเกินตัวมันดูมันดูยากไปปะวะ ทำได้เหรอวะแล้วก็ลองคิดคิด หรือนี่มันเป็น passion ใหม่ของเราวะ เพราะเราไม่รู้ไงถ้ามันง่ายเกินไปเราก็มันไม่ถือว่าเป็น passion ถูกปะเออแต่นี้มันดูยากงั้น ลองดีไหม
ก็ดีใจนะแต่ว่า ก็บอกเฉียงบอกว่าไม่ต้องหรอก เพราะว่ามาม่าก็ไม่ถึงกับว่า จนเลยทีเดียวก็มีที่ถ้าสมมติว่าขายที่ได้มันก็มันก็มันก็มีเงินนะนะเขาบอกว่าอย่าห้ามเฉียง เฉียงอ่ะมี passion ตรงนั้นถ้าสมมุติว่าคือตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำงานเพื่ออะไร เขาบอกว่าทำให้แบบ รู้ว่า ถ้าสมมติเขามาช่วยเหลือทางบ้านได้เขาก็อยากทำ ก็เลยบอกเออก็ก็ฟังไปอย่างนั้นนะไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเขาบอกว่าเออเขาจะทำให้ได้อะไรเงี้ยภายในปีนึงเขาบอกว่าปีนึงอ่ะก็น่าจะแบบว่าจ่ายหนี้ให้อะไรได้ทั้งหมด บอกว่าอืมก็ไม่ต้องไป ไปไปไอ้นี่มากนะเดี๋ยวสุขภาพต้องระวังสุขภาพด้วยอย่าไปหามรุ่มหามค่ำอะไรก็คุยกันแล้วเราก็สองคนเราก็กอดคอกันก็ร้องไห้
มาไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าที่ปีที่ผ่านมาฉันไม่มีความสุขฉันมีความสุขมากและฉันก็ภูมิใจมากที่ฉันได้ทำสิ่งนี้ในเวลาเดียวกันแล้วถ้าฉันไม่มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ฉันอาจจะไม่ได้ เติบโตขึ้นขนาดนี้ก็ได้ฉันฉันว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะเพราะเพราะสิ่งสิ่งนี้จริงๆต้องขอบคุณหม่าม้าด้วยซ้ำที่ <laughs> การที่หม่าม้าเกิดขึ้นแบบนี้มันทำให้ ลูกคนนี้แม่ง โตขึ้นเร็วอ่ะหม่าม้าอาจจะตกใจว่าทำไมลูกกูโตขึ้นขนาดนี้ ดีไหมน่ารักไหม
น่ารักอืม <laughs>
แล้วยังไงต่อทำไมไม่เห็นร้องไห้เลย
เนี่ยไม่ได้ร้องเพลง
<laughs> เพราะฉะนั้น นี่ก็เลยถอนเงินมาให้แล้วนะ
โอ้ย จะไปถอนมาเลยอ่ะ
ใช่ นี่นะ
ขอบใจ
มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อ เป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน
จริงๆแล้วก็รู้สึกผิด รู้สึกว่าเออตัวเองเก็บเงินได้ตั้งตั้งเยอะน่าจะเป็นเศรษฐีนีน้อยๆคนหนึ่ง กลายเป็นว่า <laughs> ไม่สามารถเอามาให้ลูกได้กลายเป็นหนี้ ก็รู้สึก ผิด เธอยังมีเงินฝากกับมาม่าก็ไปใช้แต่ละเดือนนี่ต้องใช้เงินมาจ่ายดอกเบี้ยเนี่ย แสนกว่าบาท รายจ่ายเกินรายรับ แล้วก็ไม่รู้ทำไงก็เลยเอาที่ที่หนึ่งไปสร้างบ้านอีกเพื่อที่จะได้ขายปรากฏบ้านก็ขายไม่ออก ก็ยิ่งแย่ใหญ่ ก็เลยโชคดี ก็คือเราเป็นคนดีอ่ะแล้วมันก็เลยไม่ตกอับก็คือมีคนมาซื้อบ้าน ขาย ก็ ก็มันก็ผ่านไปแล้ว
ก็ผ่านมาได้แล้วไง
อืม
อืม จริงๆอย่างอึดอัดมากเหมือนกันที่ต้องมาถ่าย แต่ก็รู้สึกว่าก็อยากทำ เฉียงรู้สึกว่าเฉียงหาเงินอันนี้ง่ายกว่าที่จะมา
เออ
นั่งคุยกันแบบนี้ แต่ก็ถ้า วันหนึ่ง ใครไม่อยู่แล้ว เฉียงไม่อยู่หรือมาม่าไม่อยู่ แต่สิ่งที่เฉียงทำอันเนี้ย เฉียงรู้สึกว่าเฉียงแค่อยาก ทดแทนความผิดเฉียงที่เฉียงเป็นคนแบบ อารมณ์ ฉุนเฉียวง่าย
มันก็ได้มาจากพ่อเธอแหละ
แล้ว
กับม้าด้วยม้าก็เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวเหมือนกัน ทั้งสองคนเนี่ย
แล้วก็แบบ
หรอก
เรียนไม่เก่ง หรือว่าเป็นเกย์อะไรเงี้ยที่ทำให้มาม่ารู้สึกว่าเออมันแบบ ก็มีความลำบากหรือว่ามีความยากในชีวิต
มันก็ไม่ใช่เป็นความผิดของเธอนะ <laughs> ใช่ไหม
คือจะพูดว่า เฉียงก็เฉียงว่าเฉียงโอเคแหละแต่มัน เอาจริงเฉียงเฉียงคิดว่า เฉียงควรจะหาให้มาม่าได้เยอะกว่านี้อีกด้วยซ้ำแต่เฉียงก็ทำได้แค่นี้
โอ้ยก็เยอะแล้วล่ะยังไงก็ขอบใจมากแล้วก็
อืม อืม
ก็ซาบซึ้งใจ
ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ในโลกยังมี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน จะไกลชิดหรือห่างเพียงไหนใจ เราส่งถึงกัน ได้แค่เริ่มกับใครสักคน หนึ่งเป็นร้อยเป็ นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคนไหน คงต้องถึงสักที
คือเฉียงจะโดนคนบอกมาตลอดรวมถึงมาม่าบอกว่าเธอเป็นคนจับจดทำอะไรแบบ ยังไม่สุดทางก็ทิ้งแต่อันเนี้ยมันเป็นการ ที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเราไปสัญญากับแม่ไว้ด้วยมันรู้สึกว่า กูต้องทำให้ได้โดยที่เฉียงยังไม่รู้เลยว่าเฉียงจะทำได้หรือเปล่าแล้วระหว่างทางอ่ะ เหมือนเราพูดขึ้นมาใช้หนี้ให้แม่ห้าล้านแม่งดูเท่ใช่ปะแต่ระหว่างทางมันเหนื่อยมากพี่มันรู้สึกมันเหมือนมีอะไรแบกอยู่อ่ะมันแบบ ทุกครั้งที่เงินมันลดครึ่งปีแล้วเงินมันยังไม่ถึงไหนมันเป็นความเครียดว่า เฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้แต่แต่เราต้องทำให้ได้ดิคือไม่ว่าเราจะเหนื่อยเราจะท้อจะมีดราม่าอะไรให้เราล้มอ่ะมันเป็น feel แบบเหมือนเรากำลังเดินอยู่แล้วมันมีคนจะเข้ามาอะไรเราผลักออกเหมือนแบบกูไม่ว่างเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งกูมีหน้าที่ที่กูต้องทำอยู่เพราะฉะนั้นตลอดปีมันเป็นปีที่เฉียงเหนื่อยที่สุดแต่มันเป็นปีที่เฉียงรู้สึกว่า เฮ้ยกูไม่เคยโฟกัสกับอะไรเท่านี้มาก่อนเลย แล้วด้วยความที่เราหลับตาหลับหูหลับตาทำอ่ะ พอมันเสร็จแล้วอ่ะมันมันมองกลับไปแบบโห เก่งว่ะมันมันทำมาได้ยังไงวะ
คิดว่าเขาทำได้แต่ว่าน่าจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นไม่ได้คิดว่าเขาจะทำห้าล้านภายในหนึ่งปีตอนนั้นเคยพูดกับถามน้องชายไอ้เฉียงนี่มันฟุก หรือว่าเขาเก่งจริงอ่ะว่าเขาเก่งนะ แต่แล้วพอเวลาไปเที่ยวแล้วเห็นการทำงานเขา เขาเก่ง
อันนี้คาดหวังมากหลังจากที่มาม่าได้เงินไปแล้วอะเฉียงคาดหวังว่ามาจะรู้สึกโล่งแล้วก็เบาขึ้น ไม่ต้องห่วงอะไรละและอย่างที่สองคือเราอยากให้เขามีความสุขกับชีวิตมากๆเราอยากให้เขาเปย์ตัวเองบ้างเขาอยากได้อะไรเขาอยากซื้ออะไรเราคงเปลี่ยนให้เขาแบบมาฟุ่มเฟือย luxury ไม่ได้หรอกแต่อยากให้เขากล้าใช้เงินมากขึ้นพอมาเห็นลูกใช้ชีวิตสนุกใช้ชีวิตคุ้มค่ามาตลอดแล้วเราก็อยากเห็นแม่ใช้ชีวิตแบบลูกเหมือนกัน ทั้งหมดเนี้ย เฉียงจะไม่กล้าพูดเลยว่า เฉียงทำมันได้ถ้ามันไม่มี ทุกคนที่ติดตาม มันเหมือนกับมันเหมือนเป็นสคริปต์นะแต่เฉียงอยากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแฟนคลับคนที่ติดตามคนเข้ามาดูแวะหรือแม้แต่คนที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยทุกคนมีส่วนที่ทำให้เฉียงได้ทำสิ่งนี้ให้สำเร็จแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือ ลูกค้าสปอนเซอร์ทุกท่านถ้าไม่มี ทุกคนอ่ะ มันก็ไม่มีเงินมาแล้วเฉียง ขอบคุณมากๆจริงโดยเฉพาะในช่วงปีที่ผ่านมาที่ให้โอกาสเฉียงเพราะทุกโอกาสมันมันเป็นแบบมันเหมือนมันเติม ให้ให้ห้าล้านนี้มันมันสมบูรณ์ได้อะขอเป็นคลิปแรกที่เฉียงไม่ขอบคุณตัวเองแต่ขอบคุณทุกคน ที่มีฝ่าย support เฉียงในทุกๆด้านที่ทำให้เกิดขึ้นในคลิปนี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่ ใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้ เวลา ผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก
แปลว่าวันนี้เราปลดหนี้แล้วเย้
อืม ขอบใจ อืม
รู้ป่าวว่าจะมาให้วันนี้
ไม่รู้ นึกว่าจะไม่
เนียนไหม
ก็ยัง
อ่ะแล้วพอกดเปิดแล้วรู้เลยเหรอ
ไม่รู้
อ่ะแล้วที่บอกจำสัญญาได้ไหมมาบอกจำได้
จำสัญญาได้ก็คือเธอเคยพูดอย่างนี้กับมาม่า
ก็ไม่คิดว่าจะเอามาให้วันนี้
ไม่เคยคิด
อ้าวที่โผล่มาตะกี้คือไม่
นึก ที่ตะกี้ดูคลิปแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ๋อเหรอ
อืม
โอ๊ย ไม่เป็นอย่างที่คิดเลยอ่ะ
เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นเธอ